สวัสดีครับผม MADUN NKK นะครับ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาสอนการตั้งวาล์วนะครับ ในการตั้งวาล์วนะครับรถสาธิต คันนี้คือ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ส่วนมากการตั้งวาล์วจะคล้ายๆกันหมดทุกรุ่นนะครับคือ ตั้ง mark ให้ตรงนะครับแล้วค่อยตั้งวาล์วได้นะครับ แต่รุ่นนี้เป็นสาธิตเป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ของ Honda นะครับ การตั้งวาล์วนะครับ คือ หนึ่ง เราต้องดู mark ตัว T ที่อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับหรือถ้าเราไม่อยากแกะตรงนี้ก็ให้เราดูตรงนี้นะครับ ดูข้างหน้านะครับเห็นไหมครับมันจะมีเส้นตรงนี้นะครับสองเส้น คือให้มันขนานกันกับฝาสูบ แบบนี้ครับตรงนี้ครับขนานกันแบบนี้ครับเป็นแนวเดียวกันนะครับ ส่วนเป็นพวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือมิโออะไรประมาณนี้ก็ มันจะมีจุด อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับของหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันจะมามันจะมีตรงนี้มาด้วยนะครับมันจะเป็นแบบฝากลมๆให้เราแกะออกนะครับมันแล้วมันจะมี ติ่ง เหมือนสามเหลี่ยมนะครับอยู่ตรงฝานะครับให้มันตรงกับตรงนี้นะครับ ก็เราพูดถึงเรื่องตรงนี้ให้มันตรงแล้วนะครับคือรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็ mark ตัว T ตรงนี้นะครับส่วนมาก รถหนึ่งร้อยสิบ ไอ แบบนี้มันจะตั้งให้ mark ตัว T ให้ตรงเลยไม่ได้นะครับ คือแบบนี้ครับ คือ พอมันจะตรงปุ๊บมันก็จะดีดนะครับเห็นไหมครับมันจะดีดแบบนี้นะครับพอจะตรงปุ๊บนะมันจะดีดแบบนี้นะครับ มันจะดีดหน้า ดีดหลังแบบนี้ครับคือไม่ตรง คือ ถ้ามันเป็นแบบนี้ถามว่ามันตั้งได้ไหม มันตั้งได้เหมือนเดิมครับ ไม่ตรงเป๊ะก็ตั้งได้ครับ ส่วนมากจะเป็นตัว F นะครับที่ตรงนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัว F นะครับที่ตรง ถามว่าตั้งได้ไหมตั้งได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าท้องแคมนะครับมันอยู่ที่ท้องแคมครับท้องแคมมันมันเยอะครับมันยังไม่ถึงระระยะยกนะครับมันก็ตั้งได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ให้มันต้องตั้งตรงเป๊ะๆมันก็ยากนะครับร้อยสิบใบก็คือต้องตั้งแบบนี้นะครับ ก็เกือบเกือบตัว F นะครับ อาจจะมองไม่เห็นหน่อยไม่ชัดนะครับ ก็ตั้งได้เหมือนเดิมนะครับส่วนข้อควรระวังในการตั้งวาล์วนะครับก็คือ บางคน หรือมือใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับจะไปตั้งรอบ overlap นะครับ ถามว่ารอบ overlap มันเป็นยังไงครับก็คือ mark มันก็จะตรงเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ บางบางร้านเขาตั้ง mark มาไม่เหมือนกันนะครับรถที่ทำมาอะไรแบบเนี้ยอย่างตรงเนี้ย ตัวนี้ตัวฟันข้างหน้าตรงนี้อาจจะอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็ได้ แต่แต่เส้นขนานตรงเนี้ย เส้นขนานสองเส้นเนี้ยมันขนานกับฝาสูบ นะครับ มันก็ตั้งได้เหมือนเดิม แต่ รอบ overlap มันจะ ตั้งแล้วปุ๊บ มันจะเป็นแบบนี้ครับ คือถ้ามันโดนรอบ overlap ไอวาล์วตัวเนี้ย พวกไอดีไอเสียอย่างเงี้ย มันจะแน่น มันจะขยับไม่ได้เลยนะครับ อืมสังเกตดีๆ ถ้ามันโดนรอบรอบ overlap มันจะแน่นนะครับ พอเราตั้งปุ๊บ พอเราหมุน ข้ามรอบไปปุ๊บ พวกวาล์วเนี่ยไอดีไอเสียอย่างเงี้ย มันจะห่างเลยนะครับ ห่างแล้วมันจะทำให้เครื่องดังนะครับ นี่เป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการตั้งวาล์วสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้นะครับ ไปตั้งรอบ overlap นะครับ มันก็จะวาล์วจะดังนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการตั้งนะครับ ก็นี่ครับ feeler gauge แล้วก็ตัวนี้ มันจะเป็นแบบล็อกหัววาล์วนะครับ ตรงนี้ ล็อกน็อตตั้งวาล์วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไขนะครับ ส่วนเบอร์ที่ตั้งนะครับ มันก็ตั้งตามประเภทรถนะครับ ตามยี่ห้อรุ่นรถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ นี่ครับ ของผมมันอาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับ เพราะว่า มันเก่าแล้ว มันก็จะมีเบอร์บอก แบบนี้นะครับ มันก็จะมีเบอร์บอกแบบนี้นะครับ ให้เราไปเรียกใช้เอาเองนะครับ นี่ครับ ส่วนถามส่วนตัวผม ผมตั้งเวฟร้อยสิบไอผมจะตั้งไอไอเสียอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสิบ ถึง ศูนย์จุดสิบห้า นะครับ ศูนย์จุดสิบ จะพอดีนะครับ ผมตั้งนะครับรถเดิมนะครับ ไอ ดี ก็ ศูนย์จุดสิบ เหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์เก้า หรือ ศูนย์จุดสิบสอง อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นรถเดิมนะครับ ที่ตั้งที่ผมเลือกใช้เบอร์ ก็แตกต่างกันออกไปตาม ละ ช่างนะครับ ที่ แต่ละเบอร์ แต่ละช่างก็ตั้งไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนค่ามาตรฐานมันก็มีนะครับ ค่ามาตรฐานโรงงาน ผมก็ไม่ขอพูดก็แล้วกัน เพราะว่าผมจำไม่ได้ <laughs> โอเคครับ แล้วก็มา พูดถึง เรื่องการตั้ง บีบกำลังอัด แล้วก็ผ่อนกำลังอัดนะครับ ไอตัวนี้ผมก็จำเขามาเหมือนกัน แต่ผมก็ลองทำดูมันก็ได้ผลจริงๆนะครับ คือการตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์ว ไอ ดี นะครับ คือ ไอ ดี ตัวเดียวนะครับ ไอ ดี ตัวเดียว เราก็ยืนยืนพื้น ไอเสียไว้เลย ประมาณ แล้วแต่แคม แล้วแต่รถนะครับ ก็ ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดสิบห้า หรือ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็ได้นะครับ เรายืนไว้เลยนะครับ ไอเสีย แล้วก็เรามาไล่ ไอ ดี ดูครับ ไล่ ไอ ดี ดูครับ สมมุติว่าถ้าเราคิดว่ามันรถเรามันแน่น เราก็ตั้งไอเสีย เออ ขอโทษครับ เราก็ตั้ง ไอ ดี ให้มันชิดขึ้นนะครับ หรือถ้าว่ากำลังอัดมันน้อย หรือต้องการกำลังอีกสักนิด อะไรเนี้ย เราก็ตั้งไอเสีย โอ้ อีกแล้วครับ ขอโทษครับ <laughs> ตั้ง ไอ ดี ให้มันห่างนะครับ โอเคนะครับ ถ้ากำลังถ้ากำลังเครื่องมันเยอะ ก็ตั้งให้ชิด ถ้ากำลังเครื่องมันน้อย ต้องการกำลังมาก ก็ตั้งให้ห่างขึ้นนะครับ เราก็ไล่ไปตามเบอร์เลยนะครับ เราไล่ไปแต่ละเบอร์ทีละเบอร์เพิ่มทีละเบอร์ เพิ่มทีละ feeler หรือสอง feeler เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ หาจุดที่มันพอดีนะครับสำหรับรถที่แต่งเครื่องนะครับทำเครื่อง ก็มันก็ช่วยได้นิดนึงครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่สำหรับการตั้งวาล์ว ไอ ดี ไล่หากำลังอัดนะครับ โอเคครับพอคลิปนี้ก็เป็นคลิป บอกวิธีการตั้งวาล์วแล้วก็เพิ่มกำลังอัดลดกำลังอัดนะครับสำหรับวาล์วนะครับ การตั้ง mark ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับสำหรับรถก็จะมี mark ตัว T แล้วก็ mark ตรงจานโซ่ราวลิ้นตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ดูดีๆนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นคลิปคือ ถ้ามันเป็นขีดแบบนี้ก็ให้มันขนานกับฝาสูบ ถ้ามันมีจุดแบบนี้ อันนี้มันเป็นจานแต่งนะครับ ถ้าจานเดิมมันจะไม่มีนะครับ มันจะเป็นของร้อยยี่สิบห้าที่เป็นโค้งๆนี้มันจะมีฝาปิดตรงนี้ มันจะมีจุดตรงนี้นะครับเนี่ยครับแล้วก็จุดตรงฝาข้างหน้าแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับ ให้มันตรงกันกับตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นของร้อยสิบมันจะเป็นเส้นสองเส้นให้มันขนานกับฝาสูบแบบนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เป็นคลิปการตั้งวาล์วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องมะนาวเอเคของผมด้วยนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อแชร์ความรู้นะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดอะไรไม่ถูก หรืออะไรไม่ถูกก็ขอโทษขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ